เปิดวาร์ปบอสโซดาญาสิกัญจน์ สาวสวยอีกหนึ่งคนแห่งอาณาจักรดิไอคอน กับวลีประจำตัว ขยันไม่ถูกที่ 10 ปีก็ไม่รวย ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เป็นอีกหนึ่งบอสสาวคนสวยแห่งอาณาจักรดิไอคอนสำหรับบอสโซดา ญาสิกัญจน์ ที่เป็นภรรยาของบอสป๊อปหัสยานนท์ซึ่งทั้งสองคนเป็นบอสระดับสูงของดิไอคอนหลังสู้ฝ่าฟันสร้างเนื้อสร้างตัว มาด้วยกันที่ล่าสุดได้มีการถูกจับกุมไปกองบัญชาการการตำรวจสอบสวนกลางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โดยทางบอสโซดาเล่าว่า เธอเคยทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ที่ตลาดไทย เป็นลูกจ้างรายวันของร้านค้า ส่งผลไม้ ทำทุกอย่างในร้านที่เถ้าแก่สั่ง ทำบัญชี ยกของ ดูสต็อก ดูหน้าร้าน ได้เงินค่าจ้างรายวัน ได้มาวันละ100ต้องแบ่งกิน แบ่งเหลือเก็บ ต้องกินอยู่ให้ได้ในงบวันละ 50 บาท ทำอยู่ได้เป็น 10 ปี จนกระทั่งมาเจอกับแฟนคือคุณป๊อปที่เป็นสามีในปัจจุบัน ใช้ชีวิตช่วยกันเก็บหอมรอมริบมาด้วยกัน จนคิดจะสร้างครอบครัว และคิดว่าไม่น่าจะมีเงินสร้างครอบครัวได้แน่ๆ จึงตัดสินใจไปหางานเสริมทำยกระดับชีวิตให้ดีขึ้น เริ่มจากการเป็นตัวแทนขายสินค้าออนไลน์ทำมาหลายแบรนด์ขายเสื้อผ้าออนไลน์ จนมา search หาแล้วเจอบอสพอซึ่งทำธุรกิจออนไลน์ จนประสบความสำเร็จไปสะดุดประโยคของเขาว่า ขยันไม่ถูกที 10 ปีก็ไม่รวย จึงทักไปหาเขาทันทีขอให้เขาสอนเรา เราอยากประสบความสำเร็จนำมาสู่การทำงานกับ The iCon และสร้างตัวจนร่ำรวยเป็นคู่รักบอสชายหญิงที่ประสบความสำเร็จที่มาพร้อมกับสามีเป็นต้น